สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอปัญหาการมีส่วนร่วมของนักศึกษาในกิจกรรมส่วนรวมค่ะ สาเหตุและผลกระทบของปัญหานะคะ 1. การประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงและไม่ชัดเจน สาเหตุก็มาจากข้อมูลกระจายหลายช่องทางขาดศูนย์กลาง ผลกระทบก็คือนักศึกษาไม่รู้หรือว่ารู้ช้าทำให้วางแผนไม่ได้ และพลาดโอกาสในการเข้าร่วมค่ะ 2. กิจกรรมขนาดเล็ก ไม่มีการแจ้งล่วงหน้า สาเหตุก็คืออาจจะมีข้อจำกัดในด้านงบประมาณแล้วก็เวลาค่ะ ผลกระทบก็คือนักศึกษามองว่าไม่น่าสนใจไม่จำเป็นจึงมีการเข้าร่วมน้อยค่ะ 3. กิจกรรมไม่สอดคล้องกับการเรียน สาเหตุก็คือเน้นบันเทิงไม่เชื่อมโยงกับเนื้อหาหรือวิชาการหรือวิชาชีพค่ะ ผลกระทบนะคะก็คือนักศึกษามองว่าไม่มีประโยชน์ต่ออนาคตและไม่เห็นคุณค่าค่ะ 4นะคะไม่เห็นประโยชน์ต่อส่วนรวม สาเหตุก็คือ ขาดการสื่อสารเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ชัดเจนของกิจกรรมนั้นๆค่ะ ผลกระทบนะคะ มองว่าไม่มีคุณค่าทางสังคม เป็นเพียงกิจกรรมบนกระดาษ 5. ขาดแรงจูงใจ จุดมุ่งหมายไม่ชัดเจน สาเหตุก็คือกิจกรรมที่ซ้ำซากนะคะจำเจทำให้ไม่น่าสนใจค่ะ ผลกระทบก็คือนักศึกษาเฉยชามองว่าเป็นภาระทำให้ไม่อยากเข้าร่วม 6. ขาดความเข้าใจในกิจกรรม สาเหตุก็คือไม่รู้ที่มาวัตถุประสงค์หรือประโยชน์ที่จะได้รับของกิจกรรมนั้น ผลกระทบก็คือลังเลไม่มั่นใจกลัวเสียเวลา จึงเลือกที่จะไม่เข้าร่วมค่ะ ความเชื่อมโยงของปัญหากับ SDGs SD SDG 4 การศึกษาที่มีคุณภาพ กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้นอกห้องเรียน พัฒนาทักษะ soft skill เช่น การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม สอดคล้องกับการศึกษาที่ครอบคลุมและมีคุณภาพ SDG 16 สันติภาพ ความยุติธรรม และสถาบันที่เข้มแข็ง การเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาแสดงออกและมีส่วนร่วม สร้างวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใส ความยุติธรรม และประชาธิปไตยในมหาวิทยาลัยค่ะ SDG 17 ความร่วมมือเพื่อเป้าหมาย กิจกรรมที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างนักศึกษา คณะ อาจารย์ และชุมชน ช่วยสร้างการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนและขับเคลื่อนสังคมร่วมกันค่ะ ต่อไปจะเป็นคุณประภาวันนำเสนอนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณนวรัตน์ ต่อไปนะคะ บทบาทของพลเมืองในการแก้ปัญหา สิ่งที่เราทำได้ เขียนแบบฟอร์มเสนอแนวคิด Proposal ไปยังฝ่ายกิจกรรมของคณะมหาวิทยาลัย ตั้งกลุ่มเป้าหมายความสนใจ Interest Group ที่จัดกิจกรรมในเรื่องที่เรารัก เช่น ดนตรี วาดภาพ เทคโนโลยี วิศวกรรม ใช้โซเชียลมีเดียรีวิว แชร์ และสร้างเนื้อหาที่ทำให้เพื่อนสนใจมากขึ้น เข้าร่วมกิจกรรมการประชุมเปิดเวทีพูดคุย หรือ Hackathon ด้านกิจกรรมของมหาวิทยาลัย อาสาเป็นตัวแทนในทีมจัดกิจกรรมเพื่อเรียนรู้การทำงานจริง การวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 1. นักศึกษา ผู้ใช้และผู้ขับเคลื่อนกิจกรรม ไม่ใช่แค่ผู้เข้าร่วม แต่เป็นพลเมืองที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลง ต้องการกิจกรรมที่น่าสนใจ เข้าถึงง่าย มีเป้าหมายชัดเจน และสอดคล้องกับชีวิตจริง หากกิจกรรมไม่ตอบโจทย์จะมองว่าเป็นภาระ ส่งผลให้ไม่อยากมีส่วนร่วม 2. ผู้จัดกิจกรรม พลังสร้างสรรค์ขององค์กรภายใน ได้แก่ สโมสร ชมรม หน่วยงานกิจการนักศึกษา คาดหวังให้กิจกรรมประสบความสำเร็จ มีผู้เข้าร่วมและเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน หากไม่ได้รับการตอบรับ อาจรู้สึกท้อ ขาดแรงจูงใจ และพลาดโอกาสพัฒนาทักษะ 3. คณะ มหาวิทยาลัย ผู้กำหนดทิศทางนโยบายและนวัฒนธรรมองค์กร ผู้กำหนดนโยบาย วัฒนธรรมองค์กร และแนวทิศทางกิจกรรม หากขาดการสนับสนุนอย่างเป็นระบบอาจทำให้นักศึกษาขาดทักษะ และลดความผูกพันกับสถาบัน 4. ชุมชนภายนอก แหล่งเรียนรู้และพันธมิตรทางสังคม เช่น องค์กร NGO ธุรกิจ ชุมชน หากไม่มีการเชื่อมโยงนักศึกษาจะพลาดโอกาสเรียนรู้จากโลกจริง และพัฒนาสู่การเป็นพลเมืองโลก 5. อาจารย์ บุคลากร ผู้สนับสนุนการเรียนรู้นอกห้องเรียน มีอิทธิพลต่อทัศนคติของนักศึกษา หากสนับสนุนจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนและจิตสำนึกทางสังคม หากไม่สนับสนุนกิจกรรมจะถูกมองว่าไม่มีคุณค่า ต่อไปนะคะขอส่งต่อให้คุณพรพิชาค่ะ
ต่อมานะคะ แนวทางที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ คือ 1. สร้างระบบปฏิทินกิจกรรมกลางบนแพลตฟอร์มดิจิทัล รวมข้อมูลกิจกรรมทั้งหมดในที่เดียวในเว็บไซต์หรือในแอปพลิเคชันนะคะ อัปเดตแบบเรียลไทม์เพิ่มโอกาสการวางแผนล่วงหน้าให้นักศึกษาค่ะ ตัวอย่างคือ University of Helsinki ใช้ Academic Calendar ร่วมกับ Co-curricular Activity ค่ะ สองคือ เชื่อมโยงกับ การเรียนรู้เชิงวิชาการนะคะ ให้อาจารย์ร่วมออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาค่ะ พัฒนาระบบ สะสมหน่วยกิต กิจกรรมเพื่อเสริมผลการเรียนค่ะ ตัวอย่างคือ University of Toronto ใช้ Code Curricula ค่ะ ทรานสคริปต์พัฒนาคุณสมบัติบัณฑิตค่ะ สามนะคะคือระบบเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ ใช้รุ่นพี่หรือนักศึกษาที่มีประสบการณ์เป็นผู้แนะนำกิจกรรมนะคะ ใช้นักศึกษาร่วม ชวนเพื่อนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะพร้อมสะสมหรือใบรับรอง ช่วยลดความกลัวสร้างความกล้า และความสัมพันธ์ระหว่างกันค่ะ แนวคิดจาก Peer to Peer Learning ค่ะ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเพื่อนค่ะ ข้อสี่นะคะคือกิจกรรมที่นักศึกษาเป็นผู้จัดค่ะ จัดตั้ง ทุนสนับสนุนกิจกรรมให้นักศึกษา เสนอโครงการด้วยตัวเองค่ะ ส่งเสริมไอเดีย Learning กับกิจกรรมที่เชื่อมโยง SDGs ค่ะ นักศึกษาได้ฝึกบริหารจัดการทีมและภาวะผู้นำ ตัวอย่างคือในยุโรปเปิดโอกาสให้นักศึกษาสร้างกิจกรรมด้วยตัวเองค่ะ ห้านะคะคือออกแบบกิจกรรมเฉพาะทางค่ะ ตามความ รู้นะคะคือสร้างกิจกรรมตามสายที่ถนัดค่ะเช่นเขียนโค้ดคือสายวิศวะค่ะ โปสเตอร์หรือโชว์ศิลปะคือสายศิลป์นะคะ โต้วาทีเจรจาจำลองคือสายสังคมค่ะ ส่งเสริมความภาคภูมิใจในตนเองและพัฒนาศักยภาพเฉพาะทางนะคะ Competency Based Learning ค่ะ ผ่านเวทีปฏิบัติจริง คือ ข้อ 6 นะคะ คือใช้เทคโนโลยีเสริมกิจกรรม ใช้ QR เช็คชื่อ บันทึกชั่วโมงกิจกรรมค่ะ มีแบบประเมินดิจิทัลหลังจบกิจกรรม แสดงผลผ่าน Dashboard Real Time ค่ะ ตัวอย่างคือแบบ NUS NTU สิงคโปร์ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบค่ะ ส่งนำเสนอให้ประภาสิริค่ะ
บทบาทของนักศึกษาและประชาคมมหาวิทยาลัย บทบาทของนักศึกษา 1. นักพัฒนาและเจ้าของกิจกรรม ไม่ใช่แค่ร่วมกิจกรรม แต่เป็นผู้คิดและจัดกิจกรรม มีส่วนร่วมออกแบบ เสนอแนวทาง และลงมือทำ สร้าง sense of ownership ส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน 2. ผู้สร้างวัฒนธรรมเปิดกว้าง ส่งเสริมความหลากหลายและความคิดที่แตกต่าง และการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพ เป็นกระบอกเสียงให้กลุ่มเปราะบาง เช่น นักศึกษาต่างชาติ ผู้มีข้อจำกัดทางร่างกาย 3. ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคม ขับเคลื่อนโครงการเชิงสังคม เช่น Zero Waste จิตอาสา โครงการเพื่อความยั่งยืน นักศึกษาคือแรงผลักดันสำคัญในมหาวิทยาลัยยุคใหม่ค่ะ บทบาทของประชาคมมหาวิทยาลัย 1. ระบบสนับสนุนที่เป็นรูปธรรม ให้คะแนนเก็บ เครดิตกิจกรรมที่มีเป้าหมายชัดเจน ออกใบรับรองหรือเพิ่มลงในทรานสคริปต์กิจกรรม จัดตั้งกองทุนกิจกรรมนักศึกษาที่โปร่งใสและเข้าถึงได้ 2. เปิดพื้นที่ให้กิจกรรมเติบโต สนับสนุนชมรมเฉพาะทาง กลุ่มอัตลักษณ์ LGBTQ+ Taste of Community อำนวยความสะดวกด้านสถานที่ อุปกรณ์ และคำปรึกษา 3. ปรับระบบเวลาเรียนให้ยืดหยุ่น กำหนดวันกิจกรรมมหาวิทยาลัยรายเดือน ปรับตารางเรียนไม่ให้ชนกิจกรรมสำคัญ ส่งเสริมภาคเรียนรู้ผ่านกิจกรรมแทนการเรียนในห้องบางช่วง เชื่อมโยงกับหลักการของการเป็นพลเมืองโลก Global Citizenship 1. ความกล้าในการลงมือเปลี่ยนแปลง Agency for Social Change การมีส่วนร่วมในกิจกรรมคือการฝึกฝนการเป็นผู้ริเริ่ม ไม่รอให้ระบบหรือผู้อื่นเปลี่ยนแปลงก่อน พลเมืองโลกที่ดีต้องกล้าเผชิญปัญหาและนำพาการเปลี่ยนแปลงจากจุดเล็กๆ 2. การยอมรับความหลากหลาย Appreciation of Diversity การมีส่วนร่วมกับกลุ่มต่างๆ ที่หลากหลายทางวัฒนธรรม ความคิด และอัตลักษณ์ จะปลูกฝังการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ เป็นรากฐานของสันติภาพ การลดอคติ และความเข้าใจข้ามวัฒนธรรมในระดับโลก 3. การสื่อสารเพื่อเป้าหมายร่วมกัน Collaborative Communication การจัดกิจกรรมฝึกให้นักศึกษารู้จักทำงานเป็นทีม รับฟังความคิดเห็น สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ทักษะนี้จำเป็นอย่างยิ่งในสังคมที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันทั่วโลก 4. การใช้สิทธิและหน้าที่อย่างสร้างสรรค์ Active and Responsible Participation พลเมืองโลกไม่ใช่เพียงผู้เรียกร้องสิทธิ แต่ต้องรู้จักใช้สิทธิประโยชน์ส่วนรวม และปกป้องสิทธิของผู้อื่น การลงมือทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัย คือการซ้อมใช้สิทธิในสภาพแวดล้อมจริง ฝึกความรับผิดชอบ และจิตสาธารณะค่ะ